สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชควันนี้พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางแม่เหลืองนะครับเซียนเลขโตจริงนะครับ พี่น้องเอามาตามกันต่อ 16 ธันวาคมนะครับถือมาตลอดเด้อพี่น้อง วันนี้มาไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะส
ะ
ครับ
วัสดีค่ะ
แม่หยังก่อนครับ
แม่พิกุลค่ะ
แม่พี่กุลซื้อเหรียญซื้อหยังก่อนคุณแม่
อืม
ฮะ
ซื้อเหรียญซื้อหยังครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าเหลือง
แม่
แม่
เหลืองแม่
เหลืองเนาะครับ
เหลือง
เหลืองนะครับ เป็นมื้อนี้มาตามแนวทางได้ยินข่าวว่าคุณแม่นะถือเลขอยู่ประจำ
ฝันแม่น
ฝันแม่น
มันก็ถูกอยู่หั้นล่ะแต่ว่ามัน
ได้ยินข่าวมานะครับ
หั้งบ่ค่อยได้บ่ได้ซื้อ
ครับ ก็เลยมาขอแนวทางแบ่งปัน FC ผู้เพิ่นอาจจะมี ตัวมักตัวชอบไว้ในใจหาแม่ มีความฝันตรงกันกับเพิ่น
แต่บัดนี้
ครับ
ก็ฝันอยู่ล่ะเมื่อคืนก็ฝันว่า อั่น
ฝันว่าจังไดครับ
จักว่ามันสิ ฝันว่าได้ไป ยกปลานำเขา
ครับ
ยกเขาพั้นถูกเอาถูกเอาเจ้าของมันได้ยกแต่สะดุ้งจั่งซี้นะก็เลยว่าเฮ้อ บ่ถูกแล้วน้อเลขบ่งวดนี้บ่เข้าแล้วน้อว่าซั้น <laughs> ก็เลยว่านใจว่านในเที่ยงปานใด
ครับ ฝันเท่านั้นบ่แม่
มักไอ้นั่นเดี๋ยวนี้มัก984 948น่ะมักอยู่ในใจเดี๋ยวนี้
ได้มาจังไดแม่
ก็นี่ล่ะฝันว่ายกสะดุ้งไปยกสะดุ้งนำเขานี่ล่ะ
ไปยกสะดุ้ง
จ้ะ แต่มันก็มีสองจิตสองใจนั่นล่ะก็เลยนั่น
ไปยกสะดุ้งนี่เลยตีเป็น
<laughs>
เลข ได้ปลาบ่แม่ไปยก
ปลาก็เป็นแปดอะปลาได้อยู่แต่ตัวมันตัวน้อยมันตัวใหญ่ก็เลยตี เป็น84ว่ากันกับสะดุ้ง <laughs> ยายก็ตีว่าซั้นตัวยายก็เป็นเก้าว่าซั้นว่า ยายก็ตีเอาซั้นล่ะแต่ว่าสิ ซื้อเท่านั้นล่ะกะว่า
งวดที่ผ่านมานั่นฝันได้ตัวใดก็แม่
บ่ได้ฝันจุดธูป
จุดธูป
มีธูปอยู่อันหนึ่งก็เลยไปจุด ที่แรกมันมีสองก็เลยไปจุดก่อนแล้วอันหนึ่งพันได้152 ก็เลยมาซื้อเขียนไว้ซื่อๆมาซื้อบัดนี้เลยว่ามื้อรุ่นมาเลยไปจุดอีกมื้อวันพระพันได้142เอ้ย412จั่งซี้แหม
ครับ ได้ 152 อื ม โอ้ไปจุด
ก็เลยไปซื้อ1221 1441 แล้วก็2442เท่านั้น
ครับ อืม
มันออก 25 52ยายก็เลยคิดว่าเอองวดนี้สิออกซื้อบ่น้อห่านี่ซั้นดอกว่า
ครับ แต่พัด แม่ ฝันมานี่เคยเข้า
มันก็เข้า
จังๆสามตัวบ่แม่
เข้าแต่สองตัว
เข้าสองตัว เล่นมาตลอดบ่ครับแม่
มี ก็เล่นเป็นมาตลอด
ครับ
แต่ว่าหั้งบ่ได้ไปซื้อเขาเดะเขียนไว้ซื่อๆหั้งบ่นั่น
อ๋อบางครั้งก็เขียนไว้ซื่อๆ
เพราะว่าอารมณ์บ่ค่อย <laughs> มันบ่มีเงิน
มัน
คันเราสิซื้อมันจะเสียเงินน่ะนะ
เฮา ครับ
มันซื้อไปก็ซื้อไปมันก็เป็นหนี้เขาว่าซั้นคันบ่มีเงินให้
ย้านมันบ่ถูกเลย ครับ แต่ว่าความมักนี่มักโพดแม่นบ่แม่
มักโพดเรื่องเล่นเลขนี่
อืม
มักหลาย
ครับ แต่ว่าเอาแต่นำความฝันบ่แม่
เอาแต่นำความฝัน
ฝันนี่ตีเป็นเลขเลยติแม่ ฝันว่าได้ไปยกสะดุ้งนี่ตีเป็นตัวใดก่อนแม่
ตีเป็นตัวเจ้าของเป็นเก้านะ ยายตีแล้วก็อันสะดุ้งก็เป็น
ครับ
มันสี่ขาแม่นบ่
ครับ
ก็เลยตีเป็นสี่ปลาเป็นแปดว่าซั่นว่า
เป็นตัวใดก็แม่
เป็นเก้า 984นี่ล่ะ
เก้า
984
นั่นล่ะ มักอยู่เท่านั้นล่ะ
ตัวมักตัวชอบเนาะแม่เนาะ
ตัวมักตัวชอบ ตัวอื่นนี่
984
ก็เป็นเลขที่งาม
ออกมางาม
มักเท่านั้นล่ะ
สองตัวมักตัวใดแม่
สองตัวอันว่าสิซื้อเลขรถเจ้าของ 8448 นี่ล่ะ เลขอันกับ 94 นี่ล่ะ สิซื้ออยู่หั่น แต่เลขสามตัวสิกระจายเท่านั้น กะซื้อเด้เด้
คือตัดออกมาตามนั้นเลย
จ้า ตัดออกมาตามนั้น บัดนี้คันนั่นก็สิตามเลขรถเจ้าของเท่านั้นล่ะ ที่เคยให้ซื้อมา 86 68 เท่านั้น หนึ่ง คันซื้อสามตัวก็สิซื้อ 186 เท่านั้น ก็ตัดเล่นได้หั่น
อ๋อ มีสองชุดเนาะ
มีสองชุด
186
186 ก็นั่นน่ะ
ตัวกันเป็นเลขกันเนาะ
เลขกัน
98 นี่บ่เอาบ่แม่
เอา
เอา
เอาเก้าไปตัดเล่นได้หั่นล่ะ
98
ยังว่าซึ่งบ่อยากกระดันไผว่าบอก
หนึ่ง อีกชุดหนึ่งเป็นเลขตามเลขตัวใดก่อนแม่
เลขตามเลขรถอัน 186
186
186
86 68 นั่นล่ะ อันนั้นแหละ
8998 ถ้าหมุนหัวเก้ามันก็เป็น 86 เนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็เลขรถคือกันนั่นล่ะ 98998 ก็เลขรถคือกัน มันมีเลขสามตัว มันมี 79768 ก็เลยตัดเป็นเท่านั้นล่ะ
ส่วน 186 ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาเนาะ ครับ
ตัด 86 สองตัวให้เนาะแม่
หกเนี่ยก็
86 เพราะว่ามันนั่นกับ 89 อะนะ
อ๋อ
86
ครับ
86 เท่านั้น
86
86 68 นั่นล่ะ ซื้อ คันแม่นซื้อก็ซื้อบริเวณจังซี่ล่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ซื้อ คันซื้อก็ซื้อนั่นโลด จังซั่นล่ะ งวดว่าหั่นซุมลูกเขาก็ถืกแล้ว แต่ว่าเจ้าของน่ะบ่ซื้อ
86 นำมากันมา ถ้าสองตัวมักตัวใดก่อนแม่
มักทั้งนั่น ทั้งนั่น ทั้งสามเนี่ยแหละ นี่นั่นน่ะ นำกัน
มักสามตัวเลยบ่แม่
มักสามตัวนั่นล่ะก็มักอันนี้นำนี่ 89 กับ 94 กับ 86 นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะบ่ไปไสเลขนะ
โอ้ ครับ
อยู่นี่แหละที่แม่
อยู่นี่ล่ะกะว่านะ แต่ว่าคันจักว่าสิแม่นบ่แม่นเด้อ
คือในความรู้สึกของคุณแม่เนาะ
ความรู้สึกเท่านั้นล่ะ จักสิแม่นบ่แม่น
เพียงแนวทางเนาะแม่เนาะ
แนวทาง มันบ่รู้เนาะว่ามันสิออกตัวใดเนาะแม่เนาะ
บ่รู้
ความมักแต่ละ ความฝันแต่ละคนมันก็บ่คือกัน
เลขมักเลขชอบก็คือสามคู่สามหาง
คันมันสิออกมันก็สิย้ำซั่นตั๊วเนาะ เทื่อฮอดมื้อซั่นยายว่านั่น
86
86 94 98
98
นั่นน่ะมักที่ว่านั่นล่ะเก้านั่นล่ะกับ 86 68 มักหลาย
ครับ มักหลายติแม่ จ้ะ ถ้าลงทุนก็สิลงทุนตัวนี้เนาะแม่
คันแม่นลงทุนเด้อ คันแม่นซื้อเด้อ
ครับ
คันแม่นว่าซื้อก็เขียนไว้จังซี่ล่ะ เขียนถ้าเบิ่งออกมาแล้วก็ได้ คันซื้อก็แม่นลอตเตอรี่ใบหนึ่งจังซี่ 6886 คู่หนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
งามนี่แม่เนาะ นี่ชุดนี้งาม
งาม
ครับ
นั่นก็ 84 48 เท่านั้นซื้อลอตเตอรี่ คันไม่มา คันบ่มีก็แล้วไป พอใจบ่นั่นล่ะซุมื้อนี้
เอาคุณแม่ยกให้แหน่ จับยกให้แหน่ครับ ครับ ยก ยก
เนื่องๆ ไปจักหน่อยแม่
เนื่องหัว เออ จ้า โอ้ เอางาม เลขงามเด้อบัดนี้
แม่น
984 186 นะครับ พี่น้องก็พิจารณาเอาตามนั้นนะครับ
สิให้เว้าการันตีก็บ่นั่น แต่ว่ามันนั่นฝันจังซี่ มันได้จังซี่
ครับ
จังซี่มักจังซี่ก็งามอยู่ดอกแม่
จักสิเข้าบ่เข้าเด้อ
ครับ เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จักสิเข้าบ่เข้ากันล่ะ
เป็นแนวทาง
ความฝัน 18 16 พี่น้องก็ไปหมุนเอานะครับ
เท่านั้นแหละ
ครับ
ผู้ใดมัก
ครับ โอเค คุณแม่
ครับ ท้ายคลิปก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ